บัดนี้เป็นวันที่22กรกฎาคม2568ซึ่งเป็นครั้งที่83ที่ข้าพเจ้าปียะวันที่ประสานขอถวายเสียงสวดสัทยายระสุภปรปิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอัจริยบูชาแดกุบาจานทรย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในขลับยันชนะในะบทสวดาม้ด้วยเถิ บุตรกาพัตนาไตอรหังสัมมาสัมพุทธพะควาพุทธังะวรตังอภิวาเทนิสวัคขาโตภะกวตาธรรมโมธรรมังนะมะสามิสุปฏิปันโนภะกวโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ๒บุตรบูชาพระเภริพินาะอรหังสัมมาสัมพุทธสุจิรังปรินิกพุทโธในหิธระมาโนธานิปรามิหิจติสติเยวะชิวังอหังพุทธังธรรมังสังฆังสารนังกตกเชมีรลตนณตะยังธรรมังจรามีสตินา สามบทสวดชุมนมเทวตาสมตาจักรวาเอเถระจทูเทวตาสถทมังมุนิราชตาสุนันุสขมกคทางสเกกเมจมุเปคิริสิขาเตจันทลิเกวิมาเนติเพรเทจักพเนตวนัาหานในเคหวัตุมิดิเคเตภูมามยันตุเทวชลทละวิสเมยักะคันธรรมนาคาติทันตาสติเกยังมุนิวราวจนังตะตวมสุนตุธรรมสวนาคโรยังพัันตาธรรมสวนาคาโลยังพัันตาธรรมสวนรคาโลยามพันตาสีบุตรตวบุพพ ภาครนามการนะบตศสะภะคะวะโตอะรหตโตสมาสพุทธศสสะน้ำบตัศสะภะคะวะโตอะรหะโตสมาสพุทธศสสะน้บตัศสะภะคะวะโตอะรัตโตสมาสพุทธศสสะบทสวดใรสรณนัมานปะพุทธังสรณคัจฉามีธรรมังสรนัจฉามีสังฆังสรนัจฉามีตุติยัมปิพุทธังสรณคัจฉามีตุติยัมปิธรรมังสรนัจฉามีตุติยัมปิสังฆังสรนัจฉามีตติยัมปิพุทธังสรณคัจฉามีตติยัมปิธรรมังสรณคัจฉามีตติยัมปิสังฆังสระคัจฉามีหกบทสวดสัจจริยคาฐานติเม สัพพตานติเมสระนังอัญยังธัมโมเมสระนังวะไรเอตินาสัจจวัชนนสสติเมหุตุสัพพตานติเมสระนังอัญยังสังโฆเมสระนังวรังเอตินาสัจจวัชนนสสติเมหุตุสัพพตา เจตบุตสวดติรัตนปนามคาถาพุทธังนะเมรัตนาพุทธาชลีระจิตตังธรรมังนะเมรัตนาพุทธะวิสุทธิสารังสังทังนะเมรัตนาพุทธาสุสีระทิฏิเอตังนะเมติรัตนังรัตนะตยวะหังสัมมาสัมโมสันิตาวัตถุวิเศษสพุทธังอัญโยยานยุตตะคุณะโยคะวะสัปปวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเถวะยะถาติทังเทกังวินาตทิตะเตประสัมภะเวนะโลเกกะถาจิตจิเรจจเตุภูตัง คมภีระยานวิสยอติทุทธะสัทถังวินยุหิปันทิตะชะเนหิวิชญยาลูปังโลกามภิเกหิติกะฐนจุปาลพนียังเกสันจิสุตุวิติตังกุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายาสุวิสตัมปิสมุปสตังนมาสิสุทธาภาษาทฐานังบุญยติการนะสมุตตะมะุญนภูมังทุกขะปมุจนะมุขะสารณังคาตานังปูชาระเอสุปะรมาภิปูชนียังนิพพานสัจจิกิริยายุปนิสยตะทังสัมมา กิเลสมะละโสทนะสิทธิาจจะสัุธิอัตตะกุศเลหุปะเสวนียังปาเนหิจปิสารนังธรมะนิยเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสารนังขจันหะ รัตนทิวังคณะในสุนมัสมะนาปูเชมัจปิสสะตังสุปะสันนจิตตาตถฐานุปาริจริยาสถารตาจะบุญเยนะตัาสกเตนะสขิปเวมุเตชัยนะตัสสะจัสธาปิสุวติโอตุเยเจโยเจทะธรรมวินะยมหิปปมานาปูโตโรกุตระภิสมโยนิเอตโตสุโพชังตัโสปนิสสะยะจายายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปาสกะทาโลแปนนามการ การสิทธิคาถโยจักุมาโมหะมะลาปกัโทสะมังวัพุทโสกโตมิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจัยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรังตังศีลสานามามิโลกัสสนาถนจะวินายกันจะตันเตชะเตชยสิติโอตุสัพันตระยาจวินาสะเมนตุธโมทะโชโยวิยตัสสะสัตดุ ทัศเสสิโลกัสสะวิสุติมักคังนิยานิโกธรรมัาทลัสสะชาริสาตาวโหสันติกรโสดจิโนธรรมังวรันตังศิลสานามามิโมหะปทาลังอุป,ปสันตทาหังตเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัมพันตรยาจารินา,สานสเมตุสัทรธรัรมมะเสนาสุกตานุโคโยโลกัสสะปปูปากีเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชะโจะสวาขาตธรรมาวิธิตังกรโรติสังฆวรันตังศิลสานามามิพุทธานุพุธทธังสมาสีละทิฏฐิง ตันเตชสาเตชยสิทธิโหตุสัมพันตรยาจาวินาสะเมนตุก้าบทเสวนโมการอัตตกถานโมอรัตโตสัมมาสัมพุทธะมเหสิโนโนโมอุตมะธรรมัสสะสวาขาตเสวะเตนิชะนโมมหาสังฆตสาปิวิสุทธสีละทิฏฐิโนโนโมโอมาตยรัตทัศะรัตนตยัสสะสัตถุกังโนโมโอมาปฏิตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปิโนโมกรัปพพาเวนะวิคัชนตุอุปัทวานโโมกรานุภาเวนะสุวติโหตุสัพพทานโโมกรัสสะเตเชนะวิธิไมหิโหม นิเซชวา สิบทสวดมหาสมัยสูตรเอวันเมสุตังไอกังสัมยังภะควาสเกสุวิหารติกปิลาวัตุสมิมหาวันในมหาตาพิกุสังเกนาสตินปจมัตเตหิพิกุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัศสหิจัโลกาทาตุหิเทวตาเยปุยนาสันนิปติตาหนติภะควาตังทัสนายาพิกุสังคันจะตัคโขจตุนังสุทาวาสศอายการนังเทวนังเอตทเโหโศศยังโขภะควาสเกสุวิหารติกปิลาวัตุสมิงมหาวันในมหาตาพิกุสังเกนาสตินปจมัตเตหิพิกุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจศ เทวตาเยปุยนัสันนิปติตาหนติภักขวันตังพัสนายภิกขุสังคญจะยนุนัมยัมปิเยนาภักวาเตนุปัสกะรเบยามาอุปัสสการมิตวะภักวะโตสันติเกปัญเจกะคาถาปเสนยามติอจขโตาเทวตาเสยัตถินัมภะละวะปุริสสะสมัญชิตังวะภาหังปสาเิยะปสาลิตังวะภาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตาภักวะโตปุระโตปตุระหังสุอจขโตาเทวตาเควันตาอภิวานัตวะเอกละวะปุังสุเอกมันตังวิตาโัเอกาเทวตรยะปวาโตสันงวะภาห ขะถังอภาสรีมหาสมยโยปวานนสมิเทวกายสมาคตาคตมหิมังธรรมสมัยยังทักิตายะวะอปรชิตาสักันติอัตโกะปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคะถังอภาสิตตตะพิกโกสมาธาหังสุจิตตังอัตโนอุชุกรรมกังสุสารติวัเนตานิคาเหตตว์อินทริยานิรักกันติปติตาติอัตโกะปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคะถังอภาสริเชตวากีรังเชตวะปาลีคังอินทกีรังโอหัดจมะเมชาเตจารันติสุทธาวิมาราจักุมนาสุทันตาสุสุนักติอกปรเทตตาภควโสันติเกอิมัะ สังกปสิยาเกจิพุทธังสารนังกตาเสนเตคมิสันติอภัยภูมิมีปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอจโกภกวาพิกุลมันเตสศเยปุเยนะพิกเวทัสสุโลกาทตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัศนายะพิกุสังคันจะเยปิเตพิกเวเฮสุงอติตามัทนาลันตวสมาสัพุทธเตสัมปิปะควันตานังเอตาปรามายวะเทวตาสันนิปติตาเฮสุงเศยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิกเวพะวิสันติอนาคตามัทนาอรหันตวสมะสัพุทเธสัมปิปภ วันตอนนั้น เอตตาปรมายวะเทวตาสันติปติตาพภิสันติเสยะทัพพิมัยหังเอตตาระหีติคิสามิพิกเวเทวกายนังนามนิกิตยิสามิสิกเวเทวกายนังนามันิเทศิศสามิพิกเวเทวกายนังนามันิตังสนาทัสสาทุกังมาณะสิกโรธาพิสิสามิติเอวันปันติตุโคเตพิกุพะกวาตโตปจัตโตสุงพะกวะเอกัตเทวจัตสีโลกามนุกัสสามิยะถาภูมมาตถาสิตายสิตาคิริคัพรางาปายตัฏฐามะตมาหิตาปุถุสีหวัวสันนินาโลมะหังสาพิสัมพุโนถาตัมนะสาสุทธพวิปัสนามนาวิละพ ปิลาวัตเวตาโตะมันจยึดสัทธาสวัสดิ์สันีะเตเทวกายาพิกันตาเตวิชนาทพิกาโวจะจตบปรมะกะรุงสุตวัตพุทธศาสนาเตสัมปตุระหุยานังอมนุสสานาทัศนังอเปเกสตามัทธคุงสหัสสัสตริงสตังเอเกสหัสสานาอมนุสสานะมัทธสุงอเปเกนันตัมัทธคุงที่ศาสภาพุถะอหุงตันจัสภาปิญญายาวักิจวานัจักคุมันตาโตมันจะยึดสัทธาสวัสดิ์สันีะเตเทวกายาพิกันตาเตวิชนาทพิกาโวเยวหังกิตยิสามิกิไรยอนุปุพปสโสสสั ภูมิกาพิละวทวะอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสตสีนังมัททามนาภิกขมงภิกขุนังสมิติงวันังชาสาหัสสายแมวตายาขนนาตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสตสีนังมัททามนาภิกขมงภิกขุนังสมิติงวันังสตักิราติสาหัสสายญาขนนาตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสตสีนังมัททามนาภิกขมงภิกขุนังสมิติงวันังอิเจเตสุราชสาหัสสายญาขนนาตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสตสีนังมัททามนาภิกขมงภิกขุนังสมิตััััปจตตสย ยศสิณอมุธมนาภิกกามูภิกุณังสมิติงวันังคุณพิโรราชพายโกเวปราชนิเวศนัน

โอปัสสาสติยคณาังอธิปติมหาราชายัสสัสิโสปุตตปิตาสภาวะอินทนมามาหะพลายอิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสินโนมัทมาลาภิกามุงภิกุณังสมิติวนังอุตตะลันจ่าที่สังราชกุเวโรตปัสสาสติยคณาธิปติมหาราชายัสสัสิโสปุตตปิตาสภาวะอินทนมามาหะพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสินโนมัทมาลาภิกามุงภิกุณังสมิติวนังบริมาทิสังจตรัตศถทกินในนัวิโรธกบฉิมินาวิรูปะกโกเวโรอุตตรังที่ สุวะเนกปิยวัฒเวเตสังมายาวินโนทัสาคูวันฉันิกาสัทธามายากุเจตุเวทันทุวิภูจักวิภูโตสหะชนทนุกรรมเสรษฐจักปิโนมันทุนิมันตุจักปานาโทปัมัญโยจักเทวสุตโตจมาตริจิตาเตโนจักกันฑปุรัโลรฬาชานโนสโพ อากูปัญจศิขโเจวติมพระยุสุริยะวัชชะไอเตจันเยจลาชโนคันทภาสหะลาจุพิมุทมนาภิกกรรมงพิกุลังสามิติวนังอัจคุณนะภาษานคาเวสันลาสหัสจักรกัมพลันสัตลาอากุปยาคสายยติพิยมินาทตาละถาจะอากุนคายาสสิโนเอโลวันโนมหานโคโสปะกาสามิติมวนังเยนะคาลาเชสหัสสหันลินีทิปาทิชาปักขิวิสุทธจักขุเวหายาสตาเตวนามะชาปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตธานาคาราชานะมัสีสุปนัสตเขมามักสีพุโธ หาหิวัจาหิอุปวะหายันตนาคสุปนาสารนมาทงสุปุฑังชิตาวชิรหัตถเณสมุทหสุราชิตาปัจโรวสเวสติที่มันโตยัศศิงกรละกัญชามหาพิสมะสุราธนาเปกษาเวปจิตติสุจิตจิจะ ปหาราโทนมุจจีสหัสตันพริลุตตานังเพเวโรจนามกะสนัยหิตวะพระลิงเสนังลาหุพันธมุปะคำุงสามโยธนิพัตเตยพิเกินังสันตินวะนังอโปจะเทวะปัตถวีจัตเทโชวโยตถาคะมุงวัลุนาวัลุนาเทวะโสมุจัตยัสสาสหเมตตกะลุนากายเกาคุเทวะยัสสีโนทัสเตทัศทากายัสพินานาตวันนิโนอิทมันโตจิติมันโตวันนวันโตยัสสีนมุธมาราปิกมงพิเกินังสันตินวะนังเวนทูจะเทวะสหลีจัตสมาจัตเอยมาจนจัตาสุริยัสุปนิสาะ มคูปุรากิตานักตานิปุรกิตวะคูมันทวลาหักวัสนาวัสวเศโธสกปกะปุรินทโทถ้าเศเตถ้าสทากยสพินันตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวนมันโตยสสสินมุธมนาภิกขมงภิกุนังสเมิทิวะนังอัถคูสหเทวะชละมกีสิขาิวาริกะจโชาจอมบาปุพนิภาสินโวัลุนาสัตมาจัจจุตาจะเนชกาสุริยะลุจิลาคูอคูวสาวะเนสินทัศเตเตถ้าสทากยสพินันตวันนิโนอิติมันโตจุต สัมมนามหาสัมนามนุษยสามนุษย์สุตมากิตาปทุสิขาดูครูมโนปทุศิขาอัชครูหฤยทเทวเยจโริตวาศิโนปัลคามหาปัลาคุเทวยสศิโนทเสเตทัศากยสพินานตตะวนิโนอิทิมโตชุติมโตวันมโตยสศิโนมธรมนากมุงพี่กุนังสมิเตวนางสุขากรุมาอรุณาอกูเคขนาสาสหโอทัตเขยปมกขาตคุเทววิจักขนาสธรรมตหารักชามิสกจายสศิโต ธนังอาคาปัจจุนทอยศที่สามพิวสติทัศเตเตทัศทะขยาสพินันตตะวันนีโนอิทิมันโตจุติมันโตวันมันโตยัสสสินโนมัธมนาปิกามุปิกุลังสันติวันังเคมียาดุติตายามากตะกาจายัสสสินโลรพิอักกาละมาเสถาจุตินามาจารสวรรณาลัตติโนอะควาทากุปารานิมิตาทัศเตเตทัศทะขยาสพินันตตะวันนีโนอิทิมันโตจุติมันโตวันมันโตยัสสสินโนมัธมนาปิกามุปิกุลังสันติวันัง สัตเทติทวานิกายสัพเพนันตะวันนิโนองนามันวายเนาอาคัจฉงเยจเนสัทิสาสะอภวุตจันชติมกิลังโอคตินมนาสวงทเขมโอคตรังนาคังจนทังวอสิตาติทังสุพมาประเมตโตจะ ภุตายิทิมัตโตสหัสสนากุมาโรติโสจัตสปะคัสมิติวัตนามสหสพมมาลกานามหาภูมามิติตาติอุปปนโนจุติมันโตพิสมากยโยยะสัสสิตโสทัสยทัอิสราอคุปันเจกะวะสวัสดิโนเตสันจมัชโตอาคาริโตปะริวาลิโตเตจัสเพปิกันเตสิเทเทเวสปรามเกมรเสนาปิการิตัมสารพันหัสมันติเอยร์ไอทะพันตันปัตถานรักยณามันทะมัตุอสมันตาปริวาเลธามวมมุจิตาคุจิลังอิติทัตมาหัสเณโนกันหาเสนาเปศีปานินาตละม วังยถาปวุสโกเมโขธนายันโตสาวิจโกตทโสปัจุทาวจีสังกุตโตอสยังวเสตจัดสภาปิญญาวะวะกิตวานะจักปุมาจตโตมณียิสัทธาสวเกศาสเนและเตมราสนาพิกันตาเทวิชาติโต ไดจะอัตตปมกะรุงสุดตะวัพุทธศาสนาหนังวิตะราเคหิปะกามุงเนสังโรมปิอินเชยุงสเพวิชิตะสังขมาพยาจิตายสัสิโนมทันติสหปเตหิสาวกเตชะเนสุตติสิบเอบทสวดมังคะระสุดตังเสวนาจพะรนังบันติตนาจเสวนาปูชาจับพุชนียังอิตามังคะระมุตตะมังปฏิรูปะเทสสวัสดจัปบุเพจักตะปุญญาตาอัตตสัมมาปันนิธิจัเอตามังคะระมุตตะมังภะหุสัจจันจสิปัญจวิณโยจัสุสิคิโตสุภาสิตาจียาวใจเอตามังคะระมุตตะมังมา tapi tu uppatthana ng buddha ทารัตสังฆโหอนาคุลาจักรรมันไตเอตามังคลามุตตะมังทานันจธรรมจริยาจะยะตากานันจะสังฆโหอนัตวชานิกรรมานิเอตามังคลามุตตะมังอารติวีรติปปามัชฌปานาจะสัญโมอัปปโมโทจะธรรมเมสุเอตามังคลามุตตะมังคะระวจะนิวัตโตจะสันทุติจะกตัญญุตตากาลินาธรรมะสาวนังเอตามังคลามุตตะมังขันติจะตโสวัจัตสตาสมะนานันจทัสนังกาลินาธรรมะสาคัจฉาเอตามังคลามุตตะมังตัปโปจะพมัจจริยันจอริยสัจนะทัศ นันิพพานะตัชฌิฏิยาจะเอตามังคละมุตตะมังพุทธะโลกะธรรมเมหิจิตตังยัสสนนกรรมปติอโศกังวิรชังเขมาเอตามังคละมุตตะมงเอตาทิสานิกะตะวานาสัมพัทธะมะปปราชิตาสัพพัทธโสจริงกัจณติตังเตสังมังคละมุตตะมณีสิบสองวัสุรัตนปะริย์เยืกิจวิตังอิทาวาหุทังวานสัเเสุวายังรัตนประดิษฐะนโนสังมังอธิตตถาคตในอิธรรมปุทเธรัตนประดิตังอิเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขนังขยังวิราคามาตังปณิตังยัตชกัสกิยามุนิสมาหิตโตนาเตนะธรรมเนะสมาติกิฏจิอิทัมปิธรรมเณรัตนปณิตตาหิตนะสัจนาสุวัติโหตุยังพุทธเสถโภปิวานายสุจิณสมาธิมานันตะลิกัญญามาโหสมาธินาเตนะสัมโมนวิชติอิทัมปิธรรมเณรัตนปณิตตาหิตนะสัจนาสุวัติโหตุเยปุคราตสัตตมปัสสะจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทถกิเนยะตุขัสสะสาวกเเอเตสุธนานิมภพลานิอิทัมปิสังเขรัตนปณิตตาเตนะสัจนาสุวัติโหต น้ม <S ess> ัสสะทัดเหนะนิการพิโนโกตะมัสสะสนามอิเตปติปตะอมตะวิไคหะรัตรมุทายติพุติงพุชฌมนาอิทัมปีสังเครรตนาพณีตังเอเตนะสัเจนะสุวัติโอตุขีนังปุระนังนาวังนาทิสัมภวังวิรัตตจิตายติเกภวัสมินเตขีนัพิชัยวิรุหิฉันทานิพันติธีรายัตไยยัมปทิโปอิทัมปีสังเครรตนาพณีตาเอเตนะสัเจนะสุวัติโอตุ สามบทสวดธรรมบทสหัสสวัสด์อตตาหเมชิตังสยโยยาจะยังอิตราปชาอตตะทันตสะโพสสสนิจจังสัญญาตจาริโนเนวเทวนคันทโพนมารโสหภุมุนาชิตังปชิตังกะยิราตถาลูปัสชะนตุโนสิบสี่บทสวดเกปุตตะโสภาษิตะมิทางเตนะภควตาชนะตาปัสตาระหตาสัมมาสัมพุเทนะเอตตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมัประยะมาอิติกิรายะมาปิตกะสัมปทานเนนนะมาตกะเหตุ มาณยะคะเหนมาการปะริวิตกเกนะมาทิทินิชานขันติยามาพพะรูปตายะมาสมนโนโนคารุยะธาตุเมเหอัตนาวะชนยาถาอิเมทะมากุลไลเมธะมาสาวชายัยเมธะมาวินยุคระหิตายเมธะมาสามมตตาสมาธินาอาหิตายะทุกขยสังวตันติปัจตุเมเหปะชะเฮ ยถายถาตุมเหัตนาวัชนายถาอิเมรรมกุตลไรเมระมาอนัวชายอิเมธรมาวินยุปัสสัทธาอิเมรรมาสัมมตาสมาธินาหิตายสุขายะสังวัตตันติอัตตุมเมเหอุปปัสมปชะวิหะลายเลยาติสิก้าบทสูอุปนิในยสูตอุปนิยติชีวิตามะปะมยุงชลูปนีตัดจัด นาสันติตานาเอตังมะยังมรณะเปกขามโนบุญญาณิกยิราธาสุขาวะนานิอุปนิยติชีวิตมะปะมายังฉลูปนิตัสสะนสันติตานาเอตังมะยังมรณะเปกขามโนโลกามิสังปชาเหสันติเปโขโยทักกเยนะสังยมวาจายอุทะเจตัสาตังตัสสะตัสปตัสสะทุกขาสุขายะขติยังชีวมโนปะกะโรติบุญยงธรรมโมหเวรคติธรรมะจาริงธรรมโมสุจิโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโสธเมสุจิเนนะทุขติงิจันติธรรม มัจารีตสเพสังขารนิจติยทัปปัญญายปัสติอัตตนิพินติทุเขสสามโกวิสุทธิยาสเปสังขารทุกขาติยทัปปัญญายปัสติอัตตนิพินติตุเขสสามโกวิสุทธิยาสเพธรรมอนัตตาติยทัปปัญญายปัสติอัตตนิพินติทุเขสสามโกวิสุทธิยา สิบกส่วนอปันนักชาโดอปันนักกันถานเมเกทุติยังอะหุตกิกาเอตัญญายะเมทาวีตังคันเหยยะอปันนักกังภพาหุงเวสระนังยันติปัปพตานิวนาณิจะอารามรุกขเจตยานิมนุสสาพยตัดชิตาในตังโขสระนังเขมังในตังสระนมุตตังในตังสระนมาคัมะสัพพทุขาปมุจจติโยจพุทธันจะธรรมันจะสังพันจะดสระนังกโตจตาริยริยสัจจานิสัมัปปัญญายะปัสสติทุขังทุกขสมุปทางทุขสัจจอติกรมังอริยันจัดอัตถางกิจังทุก ภูปัสสะมคามินางเอตังโขสารังเขมาเอเอตังสารามุตตะมังเอตังสารมาคามาสัพพทุกขาปมุตติสิบเจบุตรเสดพระเทกรัตะคาถาติตัางนานวคเมยยะนปติกังเขอนัคตั้งบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่มุ่งหวังถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะติติดตามไปหินันตาแบบอาจาจอนัคตั้งสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนลับไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึงประจุปันังจจโยธรรมังตถาททวิปัสสีสังหีรังอสังกุปปังต จ้งธรรมะปัจจุบันไม่งอนง่ายไม่คอนแคลนในธรรมะนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งหนึ่งให้ปลุกพงเถิดเ mm hmm. ชวักิจจะมาตับบางโกชัญญามารนังสุเวพึงทำความเพียรเสร็จในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตาลในวันพุ่งนาอีโนโสังฆารันเตนะมหาเซนาะมัจุนะเพราะว่าความปัดเพียงกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตะมะตันทิต,ตังตังเวพะเทกรตติสนตันโตจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียยบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียดค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีรารีหนึ่งเจริญด้วยปาัจาราชนิแลสิแปบบทสวดพินหาปัจเจเวกะขณะปะทะชาลาธรรมมิชลัง อนัติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมมหิพยาธิทิงอนาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมมหิมรณนังอนัติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สเพหิเปยปเอหิมนาเปหินนาพาโววินาภาโวโรจะลาเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องได้พัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสกรรมหิกรรมทธายทากมาโยนิกรมพันธุกรรมมปฏิสารณาเรามีกรรมเป็นของของต้นมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกำมังกริษามิกรกัลยานางวาป้าปะทางวาตัสทายทาภวิสันติ เราทากรรมอนใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหอภินทางปจ,จเวกิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิ่ม19บทสวดเทวตวิโยชนกถาทุกขปตาชนิดทุกขาพยาปตาชนิดพยาสกปตาชนิดโสขโหตุสเปิปานิโนเอตาวตจาใมิหิยสัมพะทังบุญญาสัมพะทังสเพเทวานุโมทุตสัมพสัมปติสิทธิญาทานังทัตตุสตายาสีลังลักตุสัพพทาภาวนาปิรตาโหตุขฉันตุเทวตาคาตา งอา,หารหันตานาจเิชิระรักกันพจนิสพโซ วิสิบุตดเทวตาปฏิธนคถายาเทวตาสันติวิหาราวจีนีสุเปคะเรพุทธิคะเรจหญิงจหญิงตาธรรมะทนินะพวันตุปุชิตาสดถิงกระเททะวิหารมันทะเลเทราจัมมชานวกาจัพิกโอสารามิกาธนัตปฏิอุปสัสกาคามาจัเทสานิคามาจัอิสราสปานภูตาสุกิตาพวันตุเตชลาพุชาเยปิดจัอันทสัมภวาสังเสรทฐาชาตาอัตโวปปาติกานิยานิกลงธรรมะวรังปฏิตจเตสพเพปิดทุกขัสสะกระตุสักขยังถาตุจิรังสตังธโมธรรมะ ทาราจปุคราสังโฆโหตุสมะโฆวะอัถายะจหิตายะจะอัมเหรักตุสัตถโมสัพเพปิธรรมจริณวุตติงสัพปุเนยามะธมเมอริยปะเวทิเตยิสิบเอ็ดบทสวดสัพพะ ปฏิธนคถาบุญยศิทธานิกตสัสยานัญญานิกตานิเมเตสัญจักพะคินโหนตุสันตานันตาปัมมาณกาเย,ยปิตาคุณวันตายะมัยหังมาตาปิตาทโย,ยทิฐาเมจายทิถาวาอันเยมัชตะเวรินโนสัตตาทิสันติกรกัสเมิงเตภุมมาจตุยโยนิกาปัญเจกะจตุโกกะราสังสาร,รันตาภาวะภเวยาตังเยปฏิทานเม,มอนุมโมทันตุเตสยางเยจิมังนปชานัิตเทวาเตสังนิเวทะยุง มายาธินานาบุญญาณาอนุโมทนาเหตุนาสพเพสตาสตาหนตุอเวราสุขชีวิตโนเขมะปะทัญจักปปนตุเตสาสาสิทธิ์ชะตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่้าพเจ้าได้ทําในบัดน,นี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุมมีบรรดาและบิดาของของ้าพเจ้าเป็นต้นที่้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวกรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามกพ สัตว์เราได้ไม่ทมราบกันให้สมบุ์ของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทันเองเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบกันให้สมบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแต่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเทิน ด้วยอนุภาหแห่งสัจจ์อธิษฐานอนุภาหแห่งความเพียรและอเนสงแห่งการบูชาพระรนาตไตยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระผลิตและพระคาถาต่างๆเหล่านี้ขอความศุกสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พน้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และ ธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและวปดอํานวยพรให้แก่กับเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งเพลีพิหน้าโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัปรวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สาสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสําเร็จศักดิ์สิทธุประการด้วยเชิดสาธุ